มันไม่ตรงกับสามัญสำนึก ที่นี่สมุทรปราการพื้นที่ทั้งหมด1 ใน 4เป็นพื้นที่การเกษตรครับพี่
นายกพิธา
ขอบคุณมากครับ พื้นที่สมุทรปราการ1 ใน 4เป็นการเกษตร ที่นี่มีมะม่วงน้ำดอกไม้ผมนี่ขาชิมไปจังหวัดไหนชิมตลอดติดใจมะม่วงน้ำดอกไม้พวกคุณอ่ะ ติดใจปลาสลิดบางบ่ออะมาแล้วกินตลอด ของดีทั่วโลกต้องได้ชิมคนมาต้องมีของฝากกลับไป งบประมาณเกษตร ศูนย์ ศูนย์ผมไม่ได้ล้อเล่นศูนย์ ขยะที่นี่ก็โหไฟไหม้แล้วไฟไหม้อีกผมเคยไปกับสสพาขึ้นไปดูสูงกว่าตึกตรงเนี้ยคือที่นี่ไม่มีสูงไม่มีตึกที่ไหนที่สูงเท่ากับกองขยะที่แพร่กษาที่ผมไปเคยไปเห็นนะ จำได้ว่าตอนโดนเขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ให้เป็นนายกไม่ให้เป็นสสหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย สื่อมวลชนที่โดนปิดไปเมื่อ17 ปีแล้วไม่มีใครเลือกพิธาเพราะไปดีเบตไอทีวีอ่ะ ก็เลยใช้เวลาลงพื้นที่สมุทรปราการไปดูกองขยะแพร่กษาก็เห็นอยู่ว่าโอ้โหสูงเป็นภูเขาอย่างนั้นปรากฏไปดูเฮ้ยงบประมาณการจับการกำจัดขยะ ก็เป็นศูนย์ แต่โอเคไม่ว่ากันอาจจะให้เอกชนจัดการเลยไม่มีงบของท้องถิ่นแต่ยังไงก็ตาม อบจ.ก็ต้องมีส่วนในการบริหารจัดการนี่ไล่มาแค่5อย่างเองนะครับ 3% การศึกษา 0.7% สาธารณสุข 0.22 สิ่งแวดล้อมเกษตรเป็นศูนย์ ขยะเป็นศูนย์เพราะอาจจะให้เอกชนจัดการ แต่ในมุมมองที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความท้าทายไล่มาอันที่1อันที่2อันที่3หรือศักยภาพเกษตรอันที่1หรือแม้กระทั่งเรื่องการบริหารจัดการขยะให้ดีจนกลายเป็นจุดแข็งของสมุทรปราการได้ก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องได้เลย เพราะฉะนั้นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องมากมายที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ขวาสุดตรงนู้นไปจนถึงข้างหลังที่สุดตรงนู้นไปจนถึงที่ซ้ายหมดตรงนู้นมันไม่ได้รับการแก้ไขเพราะงบประมาณของท่านซึ่งเป็นภาษีซึ่งเป็นหยาดเหงื่อแรงงานของทุกท่านท่านเข้าที่ร้านสะดวกซื้อแปรงสีฟันกลับมาแปรงสีฟันคืนนี้ท่านก็ต้องเสียภาษี แล้วท่านจะปล่อย ให้งบประมาณให้หยาดเหงื่อแรงงานที่ท่านทำงานมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปอยู่ในมือของนายกอบจ.ที่ไม่มีแม้กระทั่งสามัญสำนึกเหรอครับพี่น้อง ผมบอกเลยไม่ว่าใครจะเป็นนายกอบจ.คนต่อไปหวังว่าจะเป็นพี่ชายของผมคุณนพดลหมายเลข3คนนี้ ขอให้แค่มีสามัญสำนึกในการบริหารจัดการในการคิดถึงงบประมาณทำให้มันโปร่งใส เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งไม่ได้เอาเสากินรีมาเป็นที่ตั้ง ปัญหาของพี่น้องชาวสมุทรปราการแก้ได้ครับผมฟันธง ขอแค่มี common sense ขอแค่มีสามัญสำนึกจัดงบให้มันตรงกับงานให้มันตรงกับความท้าทายให้มันตรงกับตามศักยภาพของสมุทรปราการผมรับรองได้ว่าจังหวัดที่เป็น top 10 ในประเทศไทยอย่างสมุทรปราการขึ้น top 3 แน่นอนถ้าเขาเป็นนายกอบจ.เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่เห็นด้วยว่าเราต้องคืนสามัญสำนึกกลับสู่การเมืองของสมุทรปราการขอให้ทุกท่านมีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง ว่า1 กุมภาคูหาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นบัตรมี2 ใบ อันที่1สีชมพูกาหมายเลข3เพราะนั่นคือนายกอบจ.ฝ่ายบริหาร สีเขียวคือสอบจ.อาจจะเป็นหมายเลข1ก็ได้2ก็ได้3ก็ได้4ก็ได้นี่ขนาดอดีตนักการเมืองยังงงเองแล้วประชาชนจะไม่งงเหรอครับเนี่ย กกต.แต่เกิดเป็นคนไทยเกิดเป็นคนสมุทรปราการต้องใจเย็นๆมีสติกับมันเอาอีกครั้งวันที่1 กุมภาคูหาเปิดตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็นบัตรมี2ใบ ใบสีชมพูกาหมายเลข3ทุกอำเภอ เข้าใจตรงกันนะวางลง ใบสีเขียวคือใบสอบจ.เป็นสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราส่งครบทุกอันเหมือนกันแต่เบอร์ไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นท่านต้องเช็คว่าเขตของท่านสอบจ.หมายเลข1หรือหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4เพราะฉะนั้นก็เป็นหมายเลข3และหรือ1 2 3 4ต้องช่วยกันทำการบ้านนิดนึงครับแล้วถ้าใครที่รู้แล้วช่วยกันเป็นหัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันปลุกหัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันปลุกสมาชิกพรรคทั้งแสนคนทั่วประเทศ ช่วยกันหน่อยครับ ไม่รู้ว่าทำไมจะยากเย็นขนาดนั้น แต่ช่วยกันแล้วจะได้บอกคนข้างๆ บอกคนด้านซ้าย บอกคนด้านขวา บอกคนด้านหน้า บอกคนด้านหลัง ว่าคูหาอยู่ที่ไหนและต้องการเบอร์อะไรเพียงอย่างไร ถ้าทุกท่านทำได้เหมือนอย่างปี 66 ทำได้เหมือนอย่างที่เคยเชื่อพรรคก้าวไกลทำได้เหมือนอย่างที่เคยเชื่อใจผม รับรองครับ สมุทรปราการแบบไร้รอยต่อส้มทั้งจังหวัดแน่นอนครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ